เธอเอาหัวใจของฉันติด
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอด
ดีค่ะ ผมชื่อน้องธันวา แม่ผมได้ไถ่ชีวิตผมมา ตอนนี้ผมก็ลงรถแล้วนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะร้องให้ไลฟ์สดวันแรกเงียบมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะ น้องก็ย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากน้องรักษาต่อเนื่องกันนะคะแม่จ๋า น้องเคยประสบอุบัติเหตุนะคะ ตกเหวมานะคะ แล้วก็มีโรคประจำตัวหลายอย่าง กระดูกเสื่อมเอ็นเสื่อมข้อเข่าเสื่อมนะคะ น้องก็ได้มีแผลการติดเชื้อเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ลามเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณหมอนะคะ ก็ได้ให้น้องผ่าตัดรอบที่สอง เกือบจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ อยู่โรงพยาบาลตั้ง 4 เดือนเกือบ 5 เดือนเลยนะคะ ตกท่อนะคะ แล้วก็ได้อยู่โรงพยาบาลอีก 2 อาทิตย์นะคะ กว่าจะได้กลับบ้านนะคะ ตอนแรกคิดว่าน้องจะไม่รอดแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณพระเจ้านะคะ น้องก็รอดชีวิตมาถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ดูแลกันไปนะคะ ดูแลน้องเหมือนลูกชายคนหนึ่งเลยนะคะ เอาใจใส่และรักเขาเอ็นดูเขานะคะ กว่าจะขึ้นรถได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ น้องก็มีแอบกลัวบ้างนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะลงรถหรือเปล่า ที่สำคัญก็ยารักษาแผลก็เยอะนะคะ น้องไม่ได้อยู่ในอะไรนะคะ ไม่ได้อยู่ในโครงการหรืออะไรก็ได้หาคะแนนจากออนไลน์ที่เราขายผลไม้นะคะ เราก็ได้นำเงินตรงนี้นะคะ ไปใช้จ่ายเรื่องค่ารักษานะคะ เป็นยาทานยากินนะคะ น้องล้มตัวนะคะ น้องไม่มีแรงน้องก็เลยพลิกล้มเกือบ ตอนแรกคิดว่าน้องเสียแล้วนะคะ ดีที่น้องตั้งหลักลุกขึ้นได้ ติดตามน้องด้วยนะคะ ขอบ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เอ็นดูและเมตตาขุนทรัพย์ ที่ช่วยอุดหนุนผลไม้ออนไลน์เพื่อเป็นค่ายาและค่าอาหาร คะแนนทุกคะแนนที่พ่อพ่อแม่แม่ช่วย แม่ควาญเก็บเป็นค่ายาและค่าอาหารของขุนทรัพย์ทั้งหมดเลย มีหลายท่านถามกันเข้ามานะคะว่า น้องขุนทรัพย์ได้อยู่ในโครงการหรือเปล่า น้องไม่ได้อยู่ในโครงการแต่อย่างใด และน้องก็ไม่มีแม่บุญธรรมแต่อย่างใด มีแต่พ่อพ่อแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ช่วยป้อนผลไม้ของขุนทรัพย์นะคะแม่จ๋า การที่เราจะเลี้ยงช้างป่วยเชือกหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะแม่จ๋า มีค่าอาหารและค่ายา เยอะแยะมากมาย ซึ่งเราก็ไม่มีคะแนนจะมาเก็บตรงนี้ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีจากใจนะคะ ที่เอ็นดูและเมตตาครอบครัวของน้อง